ลงฟ้าการสอบพยาพลเข้าใจว่าโลกเป็นเดินยังเสิร์จจะลงสาวพลาผู้พานางตินถึงดินดาวจนว่าลืมข้าวความหลังเก่าเก่า ซาแต่กี้ละแม่นเอาอย่างทั้งวันจังงามจนย่อยากยาแสนอัศจรรย์ใจเจ้า และจังแม่นบุญอันใดจังได้ใส่หรือไผจองเจ้าจังลองมาให้ยืนท่าเคียงเงา คือถึงต้นตองให้หลงไหลมัวเมาคิดบ่ถ้าหากเจ้า หรือต้องเอาไปขึ้นฟ้าเพิ่น เอาสาวๆในช่วงนี้ เสิร์งหวานหวานโกดอ่อนๆนะแม่นะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็มาจัดอีกสองชุดนะจุ๊บ วันนี้เป็นสองคูณสองนะครับเวทสิบแปดนิ้วเป็นพรีเมียมนะครับตัวนี้เป็นชุดพรีเมียมของเรานะครับก็ เป็นโครงหล่อนะถ้าชุดพรีเมียมนะฮะไม่ว่าจะตู้เบสหรือตู้กลางนะตู้เบสเนี่ยคือมาตรฐานอยู่แล้วเราใส่โครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อยู่แล้วนะครับผมแต่พิเศษก็คือตู้กลางนะครับจะเป็นโครงหล่อนะครับถ้าเป็นพรีเมียมนะครับจะเป็นธรรมดาก็จะเป็นโครงปั๊มนะครับผมชุดนี้ก็จะเป็นสองคูณสองพรีเมียมนะครับโครงหล่อในชุดเริ่มต้นนะที่อุปกรณ์ครบนะฮะเพราะว่าเราจะจัดไปอุปกรณ์ครบก็คือ mix นะครับปลั๊กไฟนะครับไมค์ลอยนะครับผม cross power สองตัวนะครับ ขับเบสซ้ายเบสขวาแยกอิสระนะครับจะมีให้เลือกสอง สองแบบตัวนี้เป็นแบบเริ่มต้นนะที่เล่นกันสองคูณสองเริ่มต้นทั่วไปก็จะเป็น step นี้ส่วน step นี้จะเป็น up แรงขึ้นมานะครับ up up power up mix นะ up ทุกอย่างเลยนะครับ up mix up ปลั๊ก up ไมค์นะครับ up power ความแรงนะครับแต่ตู้ยังคงเหมือนเดิมนะครับแล้วสามารถเล่นสี่คูณสี่อนาคตได้นะครับผมก็เดี๋ยวรีวิวชุดนี้ก่อนนะครับชุดนี้ก็ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะสำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นพรีเมียมนะครับพรีเมียมเบสสิบแปดนะไม้อัดแท้นะครับดูงานตู้เราก่อนนะครับเป็นเทอร์โบนะฮะอันนี้คือเป็นงานตู้เนี่ยครับเป็นงานที่เขารับงานออกงานกลางแจ้งอีเวนต์เลยนะครับจะเป็นตู้มาตรฐานนะครับตะแกรงปั๊มนะครับขอบเหล็กหูยกเหล็กสองอันนะครับสีระเบิดไม้อัดแท้นะครับตู้กลาง พี เอส นะครับตั้งได้นอนได้นะครับเสียบเสาได้นะครับ สิบห้านิ้วนะครับมีแหลมจรวดนะครับมี network ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับตู้เหมือนกันนะผมจะรีวิวตู้ทีเดียวนะครับจะได้ mix ตัวนี้เป็น mix โปรเจกต์ Storm นะครับผมห้าช่องไมค์หนึ่งช่องเปิดเพลงบลูทูธ ยู เอส บี ครบนะครับใช้งานได้เลยอันนี้ก็ อ่า ในบ้านกลางแจ้งได้สบายๆนะครับงานเล็กๆนะครับ สิบ ยี่สิบ โต๊ะนะครับได้สบายๆเลยนะครับปลั๊กไฟจะเป็น วี ไอ พี แปด นะครับจะเป็น Storm วี ไอ พี แปด ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กรุ่นเล็กนะครับสุดนะครับไมค์ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นสุดนะครับระยะก็ สามถึงสี่สิบ เมตรนะครับสบายๆ cross นะครับหนึ่งตัวสองทางก็จะแยกเบสแยกกลางให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ power ตัวนี้จะเป็นหกร้อยนะครับขับกลางข้างละหนึ่งดอกแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ขับกลางข้างละหนึ่งดอกนะชุดนี้ก็เป็น step เริ่มต้นของชุดพรีเมียมนะครับใช้ หนึ่งพันสองร้อย ขับนะตัวนี้จะ rack นี้จะไม่สามารถขับสี่คูณสี่ของเบสสิบแปดได้แล้วนะครับจะได้แค่เบส จะได้แค่สองคูณสองนะชุดนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาท rack ไม้หนึ่งใบนะครับ สายต่อเป็น Speakon ทั้งหมดนะครับ สีแดงสีน้ำเงินนะเราให้ไปอย่างละสิบเมตรนะครับเราก็จะแยกสีกันอย่างชัดเจนนะพอเวลาลูกค้าต่อก็ง่ายผมก็จะทำคลิปให้ลูกค้าแต่ละท่านนะราคาตัวนี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งใดๆนะครับอันนี้คือราคาหน้าร้านนะครับจะให้จัดส่งนะครับก็แจ้งผมเลยนะครับว่าอยากได้ ชุดไหนจัดส่งที่ไหนนะครับหรือว่ามีงบเท่าไหร่ลองคุยกันนะมาชุดนี้เดี๋ยวอธิบายรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฟังเสียงชุดนี้หลังจบเนาะเอาเอาเสียงไมค์ชุดนี้ก่อนนะตัวนี้ก็ร้องเพลงใช้งานได้เลยอะครับมีเอฟเฟกต์เรียบร้อย
เช็ค
เดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะฮะ
เช็ค one check two นะฮะเสียงไมค์ของชุดนี้นะครับก็จะเป็นกลางโครงหล่อนะกลางโครงหล่อก็จะได้เสียงที่หนาขึ้นนะครับแล้วก็ แน่นขึ้นนะครับกังวานมากกว่าโครงปั๊มนะครับโครงปั๊มก็เสียงอาจจะบางนิดนึงนะครับผมก็
เดี๋ยวเราใส่เอฟเฟกต์กัน
check two one ทดสอบนะครับผมเอฟเฟกต์พร้อมใช้งานนะร้องเพลงได้เลยนะครับทำทุกอย่างได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูตัวอัปเกรดนะอัปเกรดจาก สี่หมื่นห้าพัน นะครับอัปเกรดทุกอย่างแล้วจะไปจบที่เท่าไหร่
นะครับ เดี๋ยวพาไปชมชุดนู้นต่อนะชุดนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทเป็นพรีเมียมเริ่มต้นนะครับ power หนึ่งพันสองร้อย นะถ้าลูกค้าโทรมาหาผมบอกเลยว่าอ่าน้องจุ๊บครับชุดพรีเมียมสิบแปดนิ้วผมรู้เลยว่าคือชุดนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นพรีเมียมอัพ power อัพอุปกรณ์เนาะจากตัวนู้นนะครับเป็น mix นะครับยังจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้จะอัพมาเป็น mix หก เอ็กซ์ นะฮะ Soundbase หก เอ็กซ์ ตัวนี้ก็จะมาตรฐานดนตรีเวทีใช้เลยนะครับบลูทูธ ยู เอส บี ครบเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับปลั๊กนะครับจาก Mackie วี ไอ พี แปด ตัวนี้เป็น วี ไอ พี สิบ นะ วี ไอ พี สิบ แตกต่าง วี ไอ พี แปด ยังไงนะเบรกเกอร์ตัวใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็รูปลั๊กจะเป็นตัวมาตรฐานขึ้นนะครับก็ประมาณนี้ก็จะแพงขึ้นนะครับนั่นเองนะครับในการอัพไมค์ลอยตัวนี้จะเป็น Microtech เลยนะครับ Microtech ตัวนี้ระยะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับก็จะไมค์ก็จะอัพขึ้นไปอีกส่วน cross ก็ คล้ายๆกันนะครับ cross ไม่ได้อัพอะไรนะครับส่วน power นะเห็นไหมตัวนั้นจะ หนึ่งพันสองร้อย ขับเบสตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย ขับกลางนะครับแล้วตัวนี้ สองพัน ขับเบสทำไม ตัวเนี้ยคือต้องการสอง สองคูณสองแบบรุนแรงนะครับก็ต้องมาใช้ step นี้นะ สองพัน วัตต์กับ หนึ่งพันสองร้อย เนาะไอตัวนั้นมัน หนึ่งพันสองร้อย กับหกร้อยนะครับก็ตามงบนะลูกค้าครับแล้วก็ชุดนี้ step ต่อไปก็คือสี่คูณสี่ได้ด้วยเดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะจัดสี่คูณสี่ให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยว ฟังเสียงชุดนี้เป็นสองคูณสองก่อน
หากลมแดงไม่แค่ไปทอดต้นไม้ หากลมแด
ไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งขึ้นมาทั้งสามซอง โยยอนฟอนซอยกันครับ ป้าไกลดินครับจัดให้พิเศษในผลงานก่อนรับ ขอบพระคุณครับ
ก็ประมาณนี้สำหรับเสียงของชุดนี้นะครับจาก สี่หมื่นห้าพัน นะครับอัพทุกอย่างนะครับอัพ power รองรับ สี่คูณสี่ นะครับอัพไมค์อัพปลั๊กอัพ mix นะชุดนี้จบ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเพิ่มมาอีก หมื่นสี่พัน บาท หมื่นสี่พัน เนี่ยก็ได้ได้อัพหลายอย่างเลยครับตั้งแต่ mix นะครับอย่าง mix ตัวนู้น สองพัน กว่า ตัวนี้ สี่พัน กว่า อย่างปลั๊กตัวนู้นพันกว่า ตัวนี้ สองพัน กว่า ไมค์ตัวนู้น สองพัน กว่า ตัวนี้ สามพัน กว่านะครับ power นะครับตัวนั้น เจ็ดพัน กว่านะครับตัวนี้หมื่นกว่านะครับก็ราคามันก็ส่วนต่างจากที่อัพขึ้นมานะตัวนี้จบ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณพี่ได้ชุดอัพไปแล้ว หรือใครจะเล่น สี่คูณสี่ เลยเดี๋ยวมาตามชมเดี๋ยวท้ายคลิปผมย้ายตู้มาเป็น สี่คูณสี่ ของชุดนี้นะชุดนี้ไม่สามารถอัพได้แล้วชุดนี้ก็เหมาะกับ อ่าในบ้านกึ่งกลางแจ้งนะครับรับงานเล็กๆน้อยๆได้ก็คือตามงบนะผมก็จัด <coughs> เสียงอาจจะแหบแห้งไปสักนิดหนึ่งก็ขอประทานอภัยครับช่วงนี้นะครับผมก็ เป็นไปตามฤดูกาลนะครับผมก็ อยากได้แบบไหน step ไหนเราจัดให้ได้หมดอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปไปชม ชุด สี่คูณสี่ ของเครื่องปรุงชุดนี้แล้วจะจบเท่าไหร่เอาฟังเสียงเอฟเฟกต์ของชุดนี้ก่อนนะครับ
Check Check one two one check two check check two check
นะครับผมเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ครับเดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์
Check check one
นะเสียงมาแล้ว
check two two check ทดสอบนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสียงไมค์นะครับ ไมโครเทคตองสามนะครับผมแล้วก็คู่มาด้วย mix ซาวเบสนะครับ หก เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ทั้งสองชุดอันนี้ลูกค้าเลือก step เลยนะครับอยากได้ step เริ่มต้นนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทเราไม่เพิ่มเติมอะไรแล้วเราเอาแค่นี้ก็จบแบบนั้นหรือใครจะเอา step แรงเลยก็คือตัวนี้นะครับผมแล้วก็สามารถอัพตู้ได้อีกนะอนาคตจะเพิ่มตู้หรือจะเพิ่มเลยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่งบลูกค้าแล้วยังไม่จบแค่นี้นะครับเรายังสามารถอัพเป็น สองพันสี่ร้อย นะครับ สามพัน นะครับยังอัพได้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับ power เราไม่มีสิ้นสุดจริงๆนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองชุดนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน และ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ ห้าหมื่นเก้าพัน เนาะเดี๋ยวมาชมว่า เพิ่มตู้จะจบที่เท่าไหร่นะครับเพิ่มตู้ผมก็ว่าน่าจะ อีก สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมประมาณนี้นะผมก็ มาติดตามชมว่าจะจบเท่าไหร่ใน สี่คูณสี่ นะครับผม
ก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้สองคูณสอง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทซูเปอร์พรีเมียมฮะนู้นพรีเมียมเนาะสองคูณสองพรีเมียมสิบแปดนิ้วนะครับ สิบแปดนิ้วพรีเมียมนะครับผมอันนี้สิบแปดนิ้วซูเปอร์พรีเมียมเพราะอัพ power แล้วอ่าเดี๋ยวไปชมชุดสี่คูณสี่ต่ออ่าเดี๋ยวฟังสองคูณสองอีกสักนิดนึง
ฮักสาวเสริมสวยเจ้าบุรวยโกโก้ครับพิเศษผู้สาวงาม ครับผม ไอโยพี่น้องโย เสียงแสกหวานจากอาจารย์ชัย
ครับก็อัพมาเรียบร้อยนะครับเป็นสี่คูณสี่เรียบร้อยของชุดซูเปอร์พรีเมียมเมื่อกี้นะครับ power สองพัน วัตต์นะเราก็อัพเป็นสี่คูณสี่พูดง่ายๆครับเมื่อกี้เอาตู้ฝั่งนู้นมาประกบให้เป็นสี่คูณสี่นั่นเองนะครับผมก็ เพิ่มตู้อีก สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมเพิ่มตู้อีกชุดหนึ่งนะ สองหมื่นสี่พัน บาทก็จบอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับลูกค้าจะได้ ชุดเครื่องเสียงสี่คูณสี่นะครับผมแบบเล่นงานได้ข้างละสองเซตนะหรือว่าจะเล่นเป็นเครื่องไฟก็ตั้งคู่กันไปเลยนะครับเบสสี่กลางสี่แหลมสี่นะชุดนี้ แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับชุดซูเปอร์พรีเมียมสี่คูณสี่ของเรานะผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวฟังเสียงเลยจากสองคูณสอง สี่คูณสี่นะครับ
ในผู้ทางในแม่นสุขแม่นไปหัวพอตอนนั้นในบ่มีเมียนักปีมานักให้แม่นจะไปหลังนี้รักทำไปได้ฟ้าบ่ให้แค่โดโนโดสิขอของตามสายว่าบ่แต่แล้วพอไม่เกี่ยวในหัวใจจังว่ายังกระซังขอให้นอนแบบไปผัวลอยแม่พุ่นคนบางไอ้ถือว่ามีกันงานกระทำถูกที่นำเอาวันเกบอกให้มาสนใจนะเมียฟังเมียบอกว่าตะโวถ้าแกเป็นผ้ากลางป่าบอไอ้ขอเจ้าเป็นผู้ของถึงเจ้าสิมีพวกคอยห่วงน้ำแน่จอบกันบ่คอยหาเวลาจอบคอยคอยหาเวลาพอเผื่อก็ลาไปหาหักแม่มารักกันก่อนที่มันจะแก่ รักกันตั้งแต่ที่มันจะแก่ตอนที่แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินตอนที่แม่ก็ลอยอยู่ลอย
ก็จบแรงเลยนะครับสำหรับชุดนี้สี่คูณสี่นะครับงานมาตรฐานที่ใช้กัน ทั่วไปเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจะเป็นสองคูณสอง สี่คูณสี่ หกคูณหก แปดคูณแปดนะครับ จุ๊บอินเตอร์จัดให้นะครับสินค้าเราของเรามีพร้อมจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมก็ คุยรายละเอียดกันนะครับจะให้จะส่งจังหวัดอะไรคะจะส่งเท่าไหร่หรือว่าสะดวกมารับหน้าร้านหรือว่าอยู่ใกล้ๆไม่ไกลนะครับให้ผมไปจัดส่งจังหวัดอะไรคุยกันนะครับผมดูแลลูกค้าให้ตลอดครับ power ทุกอย่างผมรับประกันให้อีกนะครับตลอดชีพเลยนะครับสำหรับ power เนาะแต่ดอกไม่ได้รับประกันนะครับลูกค้าเปิดต้องเบาเอาหน่อยนะครับ power ผมรับประกันให้นะครับผมประมาณนี้ใครสนใจก็ ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะชุดเล็กชุดใหญ่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามเรานะครับก็ ช่วยกันดูช่วยกันชมรายละเอียดร้านไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเราจะส่งไป <laughs> ไปร้อยๆชุดนะครับสำหรับงานเครื่องเสียงของเรานะผมก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่เอาเราเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่ลองไมค์สี่คูณสี่เดี๋ยวลองให้สักนิดหนึ่งแล้วกัน
เช็ค two เช็ค one two นะครับผมก็จากสองคูณสองเมื่อกี้นะในชุดนี้นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเราก็อัพเดเป็นสี่คูณสี่นะกระหึ่มลั่นทุ่งเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานรับงานนะครับสบายๆได้เลยนะครับผมชุดนี้ก็ควบคุมเมื่อกี้จากสองคูณสองอาจจะได้ยี่สิบโต๊ะนะครับสามสิบโต๊ะแต่ถ้าชุดนี้เกินห้าสิบโต๊ะแน่นอนอยู่ที่เราปรับอยู่ที่เราตั้งขาตั้ง สูงก็จะได้ไปไกลครอบคลุมพื้นที่ได้เยอะนะชุดนี้ก็จบไป แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับหรือว่า ใครจะมีงบ เพิ่มเติมอีกสักนิด up power อีกสักหน่อยก็กำลังดีกำลังสวยเลยนะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผม แปดหมื่นสามพัน บาทนะผมให้ไปจะส่งจังหวัดอะไรนะฮะโทรมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้สำหรับสองคูณสอง up จนเป็นสี่คูณสี่นะจะ up ไปแปดคูณแปดอีกเดี๋ยวจะยาวเกินนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผม
เบอร์โทรตามด้านล่างนะสนใจติดต่อจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทาง YouTube Facebook นะครับผมแล้วก็ TikTok ก็โดนลบไปนะครับอาจจะสร้างมาใหม่ก็จะยากนิดนึงนะครับผมวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับ